มาดูเรื่องสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะ อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลที่พิษณุโลกค่ะ ตอนนี้เดินหน้าลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคการเกษตรนะคะ ด้วยการใช้นวัตกรรมรถตัดอ้อย ที่จะช่วยลดการเผาอ้อยที่เป็นส่วนหนึ่งของต้นเหตุฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มากถึง สองพัน ไร่ต่อปีค่ะ นี่คือรถตัดอ้อยไทเกอร์ค่ะ ราคาคันละ แปด ล้านบาทเศษมากัน สอง คันนะคะ มูลค่ารวมกว่า สิบหก ล้านบาท ที่ภาคอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลพิษณุโลกนั้นส่งมอบให้กับวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่อ้อย ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง แล้วก็ที่วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่อ้อยปลักเสาทอง อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เอาไปใช้ตัดอ้อยเพื่อลดการเผา เพราะว่าการเผาไร่อ้อยก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นเหตุทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ตัวแทนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลพิษณุโลกบอกว่าต้องการยกระดับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลสู่ความยั่งยืน แล้วก็ตระหนักดีถึงปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จึงร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่แทนการเผา เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทำให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลเติบโตอย่างยั่งยืน ไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนซึ่งการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้นะคะ ก็คาดว่าจะช่วยลดการเผาอ้อยได้มากถึง สองพัน ไร่ต่อปี จะช่วยลดต้นทุนแล้วก็แก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานได้ด้วยค่ะ